สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าสโมสรแมนยูและก็สโมสรนิวคาสเซิลต่างแสดงความสนใจในตัวเบนจามินเชสโก้กองหน้าดาวรุ่งของอาร์บี ไลป์ซิกแต่ทว่าทั้งสองสโมสรก็ยังไม่ได้เริ่มเจรจาอย่างเป็นทางการอย่างใดในเวลานี้เนื่องจากทั้งสองสโมสรนั้นมีภารกิจอื่นที่ต้องทำอยู่นะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังได้มีการอธิบายเสริมเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าถ้าหากเบนจามินเชสโก้จะย้ายทีมในช่วงตลาดฤดูร้อนเนี่ยดูเหมือนว่าทางเบนจามินเชสโก้นะครับน่าจะมีความต้องการย้ายไปสโมสรแมนยูมากกว่าสโมสรนิวคาสเซิลเนื่องจากว่านะครับนักเตะเนี่ยเหมือนจะเป็นแฟนบอลแมนยูมาตั้งแต่เด็กเลยอีกทั้งนะครับก็ยังมีไอดอลอย่างคริสเตียโนโรนัลโดอีกด้วยซึ่งนี่นะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเลือกมาแมนยูถ้าเกิดเขาย้ายได้นะฮะซึ่งยังไม่พอเพียงที่นะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยก็ยังได้ทำการวิเคราะห์ด้วยนะครับว่า เบนจามินเชสโก้เนี่ยได้ต่อสัญญาใหม่กับอาร์บี ไลป์ซิกจนถึงปี 2029 และก็มีข้อตกลงไม่เป็นทางการของค่าฉีกสัญญาที่อาจเปิดใช้งานได้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 โดยมีราคาเริ่มต้นราวๆ 65 ล้านปอนด์ถึง 70 ล้านปอนด์ซึ่งว่ากันว่าสัญญาของเบนจามินเชสโก้นะครับได้ออกแบบให้เขาได้ลงเล่นเป็นหัวหอกหลักของทีมสักหนึ่งฤดูกาลก่อนที่จะเปิดช่องในการย้ายทีมได้ซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเบนจามินเชสโก้ก็เป็นหัวหอกหลักของอาร์บี ไลป์ซิกไปแล้วและก็ทำตกลงทำตามเงื่อนไขนี้ได้แล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากสโมสรแมนยูสนใจเบนจามินเชสโก้จริงๆเนี่ยพวกเขาก็ต้องรีบเดินดีลก่อนนิวคาสเซิลเพราะในตอนนี้นะครับนักเตะเนี่ยมีใจมาให้แมนยูแล้วและแมนยูก็นำหน้านิวคาสเซิลอยู่1ก้าวเว้นแต่ว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้สนใจจริงจังเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายนะฮะในส่วนนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าแมนยูเนี่ยจะไปเอาเงินมาจากไหนในการที่จะปิดดีลเชสโก้มาถ้าเกิดว่าไม่สามารถปิดดีลได้แน่นอนว่าเชสโก้อาจจะต้องเลือกย้ายไปนิวคาสเซิลก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ตามรายงานจากกูดี้เซฟเฟอร์นะครับผู้สื่อข่าวสายตรงของอาร์บี ไลป์ซิกแล้วก็ทีมทอล์กสกายสปอร์ต เดลี่เมลนะครับเยอะแยะไปหมดเลยที่ได้ออกมารายงานตรงกันแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็น Official จากสโมสรแมนยูนะฮะที่ได้ออกมารายงานว่า ไบรอันเอมโบโมปีกทีมชาติแคเมรูนนะครับที่เพิ่งย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยังไม่ฟิตพร้อมที่จะลงเล่นในเกมต่อไปที่แมนยูนั้นจะพบกับบอร์นมัธในวันที่ 30 กรกฎาคมที่เมืองชิคาโกโดยทางด้านรูเบน อโมริมนะครับได้ออกให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ MUTV ว่า เอมโบโมเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นซ้อมกับทีมได้เพียง1 session ก่อนเดินทางไปทัวร์ pre-season ที่อเมริกา จึงจำเป็นต้องใช้เวลาเรียกความฟิตโดยยังไม่พร้อมลงเล่นในเกมถัดไปที่จะพบกับบอร์นมัธในวันที่ 30 กรกฎาคม ซึ่งเอมโบโมเนี่ยเริ่มต้นได้ช้ากว่าคนอื่น เขาจะยังไม่ได้ลงเล่นในเกมถัดไป เราหวังว่าเขาจะพร้อมในเกมสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกาอาโบริมกล่าวนะฮะซึ่งเกมสุดท้ายที่แมนยูในการทัวร์ pre-season อเมริกานะครับก็คือแมนยูจะพบกับเอเวอร์ตันในวันที่ 3 สิงหาคมก่อนจะกลับมายังเกาะอังกฤษและก็อุ่นเครื่องปิดท้ายพบกับฟิออเรนติน่าในศึกชาร์ปดากอนคัพที่ oldtrafford ในวันที่ 9 สิงหาคมนะครับนั่นก็ถือว่าทางด้านราเวนอโมริมนะครับได้ทำถูกแล้วเพราะว่าไม่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าไม่ฟิตก็ไม่อยากจะเรียกลงเล่นนะครับเพราะว่ามันจะมีอาการบาดเจ็บสะสมกันไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจ็บเรื้อรังแบบว่าเป็นเหมือนแต่ก่อนนะครับในเทนฮากนั่นแหละมันเจ็บยาวไปเลยนะปิดฤดูกาลไปเลยในส่วนนี้ไม่ต้องฝืนนักเตะดีกว่านะครับปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปแล้วก็ซ้อมตามลำดับขั้นตอนไปนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากข่าวออฟไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่าบอร์ดบริหารของแมนยูกำลังพิจารณาคว้าตัวอเล็กซานเดอร์มิโตวิชกองหน้าชาวเซอร์เบียของอัลฮิลาลเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกก่อนเปิดฤดูกาลใหม่โดยมองว่ามิโตวิชนะครับมีคุณสมบัติเหมาะสมในการแบ่งเบาภาระการทำประตูจากราสมุส ฮอยลุนรวมถึงเป็นตัวเลือกที่มีประสบการณ์สูงในพรีเมียร์ลีกอีกด้วยแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังระบุเสริมเพิ่มเติมอีกว่ารูเบน อโมริมเฮดโค้ชคนใหม่ของแมนยูต้องการศูนย์หน้าสำรองที่มีความแข็งแกร่งและดุดันแถมยังมีสภาพจิตใจพร้อมรับมือกับแรงกดดันของสโมสรระดับสูงซึ่งมิโตวิชเนี่ยตอบโจทย์ดังกล่าวได้ครบถ้วนโดยอดีตกองหน้าฟูแล่มรายนี้เคยฝากผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกและยังคงรักษาฟอร์มร้อนแรงได้อย่างต่อเนื่องกับอัลฮิลาลในลีกซาอุดิอาระเบียด้วยสถิติยิงไป 68 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 79 นัดนับตั้งแต่ย้ายไปเมื่อปี 2023 แม้ก่อนหน้านี้นะครับสโมสรอัลฮิลาลตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 40 ล้านปอนด์แต่สถานการณ์ล่าสุดชี้ว่าพวกเขาอาจจะพร้อมปล่อยตัวในราคาที่ลดลงเหลือเพียง 30 ล้านยูโรเพื่อเปิดทางให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ง่ายโดยไม่ใช่เพียงแค่แมนยูไนเต็ดเท่านั้นที่ให้ความสนใจนอกจากนี้ก็ยังมีสโมสรนิวคาสเซิลสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของหัวหอกวัย 29 ปีรายนี้อย่างใกล้ชิดอยู่เหมือนกันอย่างไรก็ตามนะครับหากการเจรจาคืบหน้าสโมสรแมนยูนั้นอาจจะได้กองหน้าที่มีความพร้อมทั้งร่างกายสภาพจิตใจเข้ามาเสริมทัพก่อนตลาดนักเตะรอบนี้จะปิดตัวลงซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าสโมสรแมนยูเนี่ยจะเอาจริงเอาจังหรือเปล่าสำหรับนักเตะวัย 29 ปีรายนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเคสวีเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่า ลาเดตวิเทคผู้รักษาประตูดาวรุ่งของแมนยูเตรียมย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับบริสบอนซิตี้ในศึกแชมเปี้ยนชิพเป็นเวลา 1 ฤดูกาลโดยลาเดตวิเทคนะครับหนึ่งในผู้รักษาประตูดาวรุ่งของแมนยูกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาฝีมือและหาประสบการณ์ในการลงสนามมากขึ้นซึ่งการย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับบริสบอนซิตี้ในลีกแชมเปี้ยนชิพถือเป็นความท้าทายและก็ก้าวสำคัญในเส้นทางอาชีพของเขาการยืมตัวนักเตะดาวรุ่งเป็นกลยุทธ์ที่สโมสรฟุตบอลระดับท็อปนำมาใช้เพื่อให้นักเตะที่ยังไม่พร้อมลงสนามกับทีมชุดใดได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอในลีกที่มีการแข่งขันสูงเพื่อพัฒนาทักษะความมั่นใจและก็ความแข็งแกร่งทางจิตใจซึ่งบริสบอนซิตี้นะครับซึ่งเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพเป็นลีกระดับที่ 2 ของอังกฤษจึงเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับระดับวิเทศในการเรียนรู้บทบาทผู้รักษาประตูภายใต้แรงกดดันและก็การแข่งขันจริงๆเลยและก็หวังว่าการย้ายทีมแบบยืมตัวครั้งนี้จะทำให้เขานั้นมีประสบการณ์มากๆนะครับแล้วก็กลับมามีบทบาทเป็นประตูคนสำคัญของแมนยูในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากไมค์คีแกนผู้สื่อข่าวจากเดลิเมลนะครับที่ออกมารายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเตรียมใช้ระบบใบอนุญาตที่นั่งส่วนบุคคลในสนามกีฬาแห่งใหม่โดยมีสิทธิ์เลือกที่นั่งและก็จะมีสัญญายาวไปถึง 30 ปีพร้อมกับจะมีค่าธรรมเนียม 4,000 บาทโดยทางเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับอยู่ในระหว่างการพิจารณานำระบบเข้ามาใช้ซึ่งระบบนี้เนี่ยก็จะมีใบอนุญาตที่นั่งส่วนบุคคลหรือที่เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า Personal Seat Rights ที่จะมาใช้กับสนามเหย้าแห่งใหม่ของสโมสร โดยระบบนี้นะครับจะเปิดโอกาสให้แฟนบอลสามารถจองและก็มีสิทธิ์เลือกที่นั่งเฉพาะของตนเองในสนามได้เป็นระยะเวลานานถึง 30 ปีโดยการจองที่นั่งภายใต้ระบบนี้นะครับผู้ที่ถือใบอนุญาตจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอนุญาต 4,000 ปอนด์ซึ่งจะเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากค่าตั๋วประจำฤดูกาลที่ต้องซื้อทุกปีระบบนี้นะครับถือเป็นการสร้างรายได้ล่วงหน้าของสโมสรพร้อมกับเพิ่มความมั่นใจให้แฟนบอลว่าจะมีที่นั่งของตนในสนามในทุกๆแมตช์ที่มีการแข่งขันซึ่งการนำระบบนี้เข้ามาใช้นะครับเป็นแนวทางที่หลายสโมสรในวงการกีฬาระดับโลกเลือกใช้เพื่อบริหารจัดการที่นั่งและเพิ่มรายได้ในระยะยาวทั้งนี้นะครับการตัดสินใจครั้งนี้จะส่งผลต่อแฟนบอลในด้านความมั่นคงและก็เรื่องของที่นั่งแต่ก็อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเข้ามาอีกด้วย ซึ่งทางแมนยูนะครับก็กำลังพิจารณาข้อดีข้อเสียอย่างรอบคอบอยู่ในส่วนนี้เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างรายได้ของสโมสรและความพึงพอใจของแฟนบอลก่อนตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายของเรื่องนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ